สวัสดีค่ะ แหววณิชาค่ะ วันนี้จะมาแนะนำบรรจุภัณฑ์นะคะ เป็นขวดพลาสติก ขวดพลาสติกที่แหววใช้บรรจุน้ำชาหรือน้ำหวานขายนะคะ แหววจะมาแนะนำร้านที่แหววซื้อเป็นประจำนะคะ ก็คือร้านขายส่งเบเกอรี่ในจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ในอำเภอเมืองก็จะมีอยู่ สามสี่ ร้านนะคะ ซึ่งแหววซื้ออยู่บ่อยๆ ภายในร้านเขาก็จะมีตัวอย่างขวดนะคะ โชว์ไว้ให้เราเลือกนะคะว่าเราอยากได้ขวดแบบไหน สองร้อย มล สองร้อยห้าสิบ มล สามร้อย มล แล้วก็พอเราดูแล้วเราก็ดูรหัสขวดหรือดูชื่อขวดนะคะ แล้วเราก็ไปแจ้งที่เคาน์เตอร์ได้เลยว่าเราจะเอาแบบนี้ขนาดนี้นะคะ แพ็คหนึ่งก็จะมี หนึ่งร้อยห้าสิบ ขวดนะคะ ราคาต่อแพ็คก็ประมาณ สองร้อยเก้าสิบถึงสามร้อย บาทนะคะ แล้วแต่รูปทรงของขวดนะคะ ส่วนฝาขวดก็มีหลายสีนะคะ สีแดง สีขาว สีทอง สีดำ เราอยากได้สีไหนเราก็แจ้งที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากหารายได้พิเศษโดยการทำน้ำชาน้ำหวานขาย แววก็แนะนำร้านขายส่งเบเกอรี่ใกล้บ้านนะคะ เพราะว่าประหยัดต้นทุนและก็ไม่ไม่ต้องเดินทางไกลนะคะ แต่ถ้าเราไปซื้อที่แมคโครราคาก็จะอีกแบบนึงนะคะ ก็จะแพงขึ้นนิดนึง และถ้าเราสั่ง Shopee Lazada ก็จะมีค่าขนส่งนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดต้นทุนก็ซื้อใกล้ๆบ้านนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหววณิชาได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ